โหเต็มเลยบีมอสมิโลครับผมจัดการก่อนเลยอ่ะเชลก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแทงก่อนครับผมโอ้โหดูดิดูโคตรแรงอ่ะว้าว นี่แอมยังไม่เต็มด้วยนะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูเครปีปืนฉมวกกัน อ่าปืนฉมวกครับผม Needle เพื่อนๆดูซิว่ามันเหมือนอะไร เหมือนเขาเมาป่ะ <laughs> อะไรวันนี้เป็นก้อนๆแบบนี้เหลืองๆนะ <sighs> โอเคมาดูกันนะผมกันว่า Needle สิบสอง เอ็ม เค สอง เนี่ย damage มันอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยยี่สิบครับผมมีโล่ให้เรา เก้าพันห้าร้อย แล้วก็ reload โล่เนี่ย สองร้อยแปดสิบห้า ต่อวินาที สำหรับเครปีเนี่ยผมเหลืออยู่ที่ สองแสนหกหมื่นสามร้อย ครับผม speed อยู่ที่ ห้าสิบแปด ไมล์ต่อชั่วโมง ว้าวอันนี้ก็ค่อนข้างเร็วนะ ส่วนนักบินเนี่ยผมก็ใช้น้องมิสกิ and พันชีเลย เวลาเจ้าเครปีใช้ skill ครับผมก็จะทำให้มันต้านทานน้ำแข็งต้านทานปืนแดงแล้วก็ล็อกดาวน์ครับผม ว้าว skill ต่างๆก็ตามนี้เลย ว้าโอเคโอเค และสำหรับโมดูลนะผมก็จะมี Nuclear Amplify Amplify ผมแล้วก็ Repair Amplify นะสาม Amplify เลย <laughs> นะก็พอได้อยู่ โอเคกันเพื่อนไปดูดีกว่าผมว่าเครปีปืนฉมวกเนี่ยมันจะเล่นมันเล่นโหดสักขนาดไหนครับผมไปกันเลย ว้าว เครปีนะครับผม ไปเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย ดูแบบดูดิอยู่บ้านน่ะอยู่บ้านไม่เอาสาวปล่อยให้สาวขาวแล้วไม่เอาสาวโอ้โห อะไรวะ โอเค โว้วนี่มาแล้วมาแล้วแล้วแล้วเราจะถึงไหมอะร้อยห้าสิบเมตร เฮ้ย ไงเนี่ยเราต้องโอ้โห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  เฮ้ยอะไรนะ เดี๋ยวผมไปลุยกันเพื่อนไปเราก็ไป นี่นี่ต้องบุกครับผมเพื่อนบุกเราต้องรีบไปช่วยเพราะถ้าเกิดเราปล่อยเพื่อนไปคนเดียวไว้เพื่อนไม่รอดแน่นอนนะ มาก่อนเลยครับผมเราทะลุโล่ไงอ้าวมาสิโอเค มาเรียบร้อยไปสาวก่อนหูยอีเธอว้าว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 เพียบเลยเพียบเลยเสร็จนะเสร็จเฮ้ยบินแล้วบินแล้วไม่ได้ครับไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โหขอเป็นเสาก่อนเสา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 โอ้โหเต็มเลย อะไรกันเนี้ยเพื่อนเพื่อนหลบแล้วจ้าหลบแล้วจ้า <laughs> อีกตัวนึง ลงมาไหมเฮ้ยเสานู้นเสานู้นเสานู้น ว้าว เนี่ยนะเครปีก็จริงตอนนี้มันก็อ่อนลงไปเยอะนะ มันก็ไม่ได้โหดเร็ววูบวาบวูบวาบเหมือนแรกๆที่มาครับผมก็โดน nerf ไปตามระเบียบ โอเคอินทราเฮ้ย เพื่อนเราอยู่ครับผมแล้วก็ support เพื่อนไป รอก่อนเพื่อนสองหนึ่งศูนย์ใช้ skill แล้วครับ อุ้ยเฮ้ยอินทราตายแล้วแต่ skill มันยังอยู่ เสร็จไหมเสร็จไหมเรียบร้อยไปไม่ใช่เรา ว้าว เฮ้ยผมเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห แต่จริงเครปีตัวนี้ต้องเล่นระวังครับผมเจอเททันก็ร่วงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปบ้านเรา ไปครับผมลุยกัน yes ไม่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 น่ารอดนะ ไม่น่ารอดนะ โดนอย่างนี้นะ แต่ว่าจะเป็นปืนเกรฟก็ตาม โอเคครับผมสองเครปีมาใช้สีเดียวด้วยนะ ว้าวเรียบร้อย ไม่ใช่เราอีกเช่นกัน โอเคครับผม skill มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน <laughs> แยกล่างเลยงงดิ เสร็จนะ เสร็จนะ เชลวะเนี่ย โอ้โห เสร็จเสร็จ โอ้โหเด้ง เรียบร้อยไป triple kill ครับผมวิเลเวนแนน โว้ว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  เฟรเฟรมาเลย โลแตกแล้วครับ โอ้โหเต็มเลยบีมอสมีโล่ครับผมจัดการก่อนเลยอ่ะเชลก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแทงก่อนครับผมโอ้โหดูดิดูโคตรแรงอ่ะว้าว นี่แอมยังไม่เต็มด้วยนะ โอ้โห จัดมาเชลแตกครับเชลโลแตกครับว้าวแองเกอร์แองเกอร์ไม่ได้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวบอดนะไม่เอา หลบหลบหลบนะเราก็ต้องรอ skill เรานะ เราเร็วก็เร็วนะแองเกอร์ครับผมมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเชลก็ได้อะมันเปลี่ยนเป้าจังเลยเอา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 โอเคสักตัวไหมเฮ้ย เรียบร้อยก่อนเอาก่อนเรียบร้อยไปกดไลค์กันไป เกิดไหมจ๊ะ เกิดไหมโอ้โหโอ้โห <laughs> เกิดลุชดอไม่ใช่แล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมปืนตาบอดด้วยครับผม ไม่ได้ต้องหนีหนีก่อนเฮ้ยติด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 อ๋ออะไรเนี่ยโอ้โหทั้งต่อเลย หลบหลบครับผมหันหลังวิ่งแบบไม่รู้แบบไม่สนใจแล้ว ไปแองเกอร์ก่อนแองเกอร์ก่อน อันนี้อีกตัวครับผมจะเข้าไปใกล้วงมันแทงแทงแทงเรียบร้อยไม่ใช่เราอีกแล้วอะไรเนี่ยแองเกอร์ครับผมไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวหิวก่อน <laughs> เฮ้ย โอ้โหเครปีนึกว่าแองเกอร์เคปี ว้าวว้าวแทงเข้าไปครับโอ้โหลูชดอมาหลบเลยหลบเลย ว้าวว้าวเรา skill ก่อนครับผมเพราะเราจะได้ไม่ติดสถานะนะ แทงกันต่อครับ แทงเข้าไปครับ ยังไงดี เฮ้ยเราแอบไปเอาเสาได้ไหมมันไม่สนใจเราอ่ะมันมันเห็นแล้วว่ะไปละไปแล้วไป <laughs> เอาเสาก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเราแบบบาน้ำอยู่นิดนึงอ่ะแล้วเสาเราตามอ่ะโอเคเพื่อนเรามาช่วยแล้วครับผม ไม่ใช่สิเพื่อนเรามาเอาเสาด้วย <laughs> โอ้ฮอกเหรอฮอกลูคิออนเหรอ โอ้โหมาแล้วมันมาแล้วชูดอมาแล้วฮอกโอ้โห ว้าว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  โอเคครับผมรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวดิไอ้ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยปืนแตกไปหนึ่งแล้วผมมาลงมา หายตัวเฟสชีฟครับ แทงเข้าไปแทงเข้าไปโอ้โห สองที สามที <laughs> เฮ้ยวงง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 อุ้ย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 เฮ้ยลูชาดอตัวนี้ยังอยู่ครับผมเราไม่ได้นะเรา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 ไม่น่าจะไหวนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตามมาเดตามมาเดตามมาเดไปแล้วแอบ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 โอ้โห โอ้ยตูแดงเลย โอเคครับ ว้าว โอ้ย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 หิวหิวหิว โอเคเนี่ยเสาเสาเฮ้ยสำคัญนะ เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาเหลือสามตัวแล้วนะเราเหลือสี่ครับผม เสาเราสามเสาแล้วโอเคไปกันเลยเพื่อน เราช่วยเพื่อนช่วยเสาบ้านก่อนหู แองเกอร์ฮะ เฮ้ยหูธนูเพื่อนเราสองครับผมมึงได้แหละแทงเข้าไปโอ้โหเสร็จก่อนเลย เฮ้ยอย่างงี้ขอบึ้มบึ้มบังบังบังมังเฮ้ย เอ้าโถจบเลยยังไม่ทันลงเลยบัตเทอร์ <laughs> เฮ้ยไหนโอเค ก็แบบเฮ้ยค่อนข้างจะโอเคนะ เกมนี้มันเหมือนจะไม่ตึงมั้ง <laughs> โอ้ยเจ็ดล้านหกครับผมว้าวสิบเอ็ดคิวเก้าเสาสุดยอดไปเลยว้าว รอก่อนจะไปไหนจะไปไหน โอ้ยเพื่อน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 โอ้โหแทงเข้าไปครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ของเรา ว้าว ข่าวโบ๊ะเลยปะแป้งมาโอ้เซราฟครับ เซราฟใช้ไวเปอร์เหรอแทงเข้าไปดิแทงเข้าไปดิแทงเข้าไปดิเรียบร้อยไปไม่ใช่อีกแล้ว โอเค เสาก่อนครับผม อ่าเฮ้ยโหบุกมาบ้านเลยเฮ้ยแต่เพื่อนเราอยู่เยอะนะ มัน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 ยังไงเนี่ยอ้าวแองเกอร์ครับผม เราต้องไปช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ยเฮ้ยโอเคแหมนึกว่าจะมาหาเราเฮ้ยมาสองเว้ยเฮ้ย <laughs> แทงเข้าไปแทงเข้าไปโอ้โหหายตัวครับแทงเข้าไปต่อ แทงไปต่อของเราไม่ต้อง reload ไงเอา Phase Shift ไอฟอนเขา Phase Shift เดี๋ยวเอาละเอาแล้ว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  skill ไม่ได้กัน blind ไง โอ้เสร็จติดเลยติดเลยบายเลยครับผมแทงเข้าไปแทงเข้าล่วงเลย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แทงเข้าไปแทงเข้าไปมาโอ้ Phase Shift อีกแล้ว เฮ้ยใช้ skill แล้วครับ โอ้ แล้วเราจะออกนอกวงไหม โอ้ยบลายบลายบลายแทงเข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะไปครับผมเสาก่อนโอ้โหสี่เสาแล้วเนี่ย โอ้โห เอาเสาก่อนครับ ว้าวเฮ้ยนั่นไงโอ้โห ว้าวฮับสดานครับผมโอ้มีเซรามาอีกโอ้โหลำโพงลำโพงเต็มไปหมดเลย แอบก่อนครับผมเอาที่ก่อนละกันนะง่ายกว่าว้าวว้าว ดูดูหู damage พืบ damage พืบอะแทงเข้าไปเรียบร้อยไป อ่าข้างใต้ครับผม อุ้ยฮับสดานก่อนก็ได้มาอุ้ยมีลำโพงด้วยเฮ้ยจะรอดเหรอวะเดมอน <laughs> ไอ้โลนร่อนร่อนต้องรอดโอ้เพื่อนเราช่วยเย่เย่ <laughs> ไม่ตายเฮ้ยอีเทอร์ครับอีเทอร์ลำโพง ลุยตายครับผม เรื่อยเรื่อยไปหาเพื่อนเลยโอ้โหแต่ดูดิดูดิมันบูบว่าบูบว่าอย่างเงี้ยโอ้โห เฮ้ย โอเค ไปครับ อ๋อ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรไอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรออกมาโอ้ ดีนามิโล ไหนไหนต้นตออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออโอ้โห เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บไอ้นี่ไอ้นี่ครับผมอุ้ยใช้สกอตด้วยโอ้โหคลาสสิกอะว้าวว้าว แล้วแทงสองทีก็ติดล้านแล้วว้าว อ่ามาด้วยไอ้ต้นตอไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เรียบร้อยไป ว้าวเออแดดแดดครับแดดครับเนเธอร์มาสิครับ เอาไหมอะเอาไหมอะหนีเหรอหนีเหรออุ้ยอุ้ยเพื่อนเราดิ้งก่อนครับผม เฮแองเกอร์ครับไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยไปอู้เสาบ้านสกายรอสครับเพื่อนเพื่อนเฮ้ย แองเกอร์เกิดมาครับผม อ่ะงงงงงง แทงเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นโค้งโอ้โห ลิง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 เพื่อนไม่ทัน <laughs> แทงเข้าไปโอ้ยแองเกอร์ครับผมนี่มันมันไม่เห็นแล้วหรอ อ่ะเห็นแล้วล่ะเห็นแล้วล่ะมันเห็นแล้วล่ะแทงเข้าไปเสร็จนะเรียบร้อย double kill ไป โอเค โอ้ยเหนื่อยเลยเดี๋ยวรอรอรอก่อนรอก่อนรอ skill ก่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ไปอ่ะเพื่อน เพื่อนเฝ้าบ้านไป โอ้ย โอเคครับผมแองเกอร์อีกแล้วครับแทงเข้าไปครับแทงอ้าวหนีเราก็แอบไปเอาเสาเงียบๆโอ้โห เสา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  ว้าวแย่โอ้โห เจ็บนี้อีกนาน <laughs> โอเคลิงเพื่อนนะเพื่อนเรามาเสาล่างใช่ไหมเราเสาบนโอเคครับผม perfect ไอ้นี่ไอ้นี่ตัวอะไรเออสกายรอสดิ อ้าวกลิ้ง กลิ้งหนีไปแล้ว มันนี่โคเรียแทบ <laughs> อุ้ยฮาปี้ครับผม เดี๋ยวก่อนรอลงมาก่อนครับอุ้ย นี่โอ้ยมันเห็นมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วแทงกันอะแทงกันอะพี่ไซเรนนี่ว่าโอ้โหดูดูดูไอ้ทะลุโล่พี่เซราฟครับผม หมุนหมุนรอนลงมาอีกตัวหนึ่งไทฟอนก่อนก็ได้ดีกว่าดีกว่าไปโอ้หายตัว เฮ้ยโหเซโรโอ้โหอีเทอร์อีเทอร์เพียบเลยไทฟอนครับเรียบร้อยไป rampage กันไป โอ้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 อันนี้เจ็บปวดเจ็บปวดแล้วโอ้โหก็ทิ้งไหมโอ้โหแองเกอร์ด้วย จะไปเรื่อยแล้ว เอา มาครับผม ต้องมาบึ้มบั้มกันบ้างแล้วเฮ้ยสกายรอสเออเอาหนีเลยมันหนี <laughs> มันหนีเลยว่ะ เฮ้ยกระทิง โอ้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 มา โอ้โหโอ้ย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 เนี่ยจะปวดเนี่ยไอ้จรวดสนิมเนี่ยอือหือ แล้วแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะหายตัวก่อนนะผม ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย รอก่อนนะเฮ้ยแองเกอร์ครับ เฮ้ยเราเพิ่งมียันแม่เรามีแก้ตาทิพย์เอ้ยเรามีแก้ตาบอดเรียบร้อยไปมาอีเทอร์เรามีเรื่องคุยกัน ว้าวโอ้ โหนี่ขนาดไม่เต็มจุดหุ้ยกระทิงขนาดไม่เต็มชุดนะเมื่อกี้ว้าวว้าวว้าวเสร็จเลยเสร็จเลยไม่ทันแล้วโอ้โหจรวดสนิม โอ้โหยันแม่ซ้ำมาฮิวทันไหมเนี่ยฮิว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 ไม่ทัน อ๋อ กลับมาลงจอดแล้วครับผมอ่ะเจ้าเครปีครับผมที่ใช้ Needle เนี่ยผมว่าอ่ะมันก็ค่อนข้างจะโอเคนะแต่ว่ามันจะอาจจะไม่หวือหวาไม่วูบวาบเท่าเจ้า Nether ที่ใช้ Needle ครับแล้วเจ้าเครปีเนี่ยมาแม้ว่าตอนใช้ skill เนี่ยมันจะมีความต้านทานมี speed ที่เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะมีการเอฟเฟกต์ต่างๆแต่ว่าเวลาโดนจรวดสนิมอ่ะมันก็ฮิวเลือดได้น้อยลงครับผมความต้านทานก็น้อยลง แต่ว่าผมว่ามันก็ยังเล่นโอเคนะเอาจริงๆมันก็ก็ได้อยู่นะ เอ้ยโอเคครับผมเพื่อนๆยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาคุยได้นะครับผมว่าเจ้าเครปีที่ใช้ปืนฉมวกร้อยสิบเมตรเนี่ยเพื่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้างสนุกไหม <laughs> เหมือนนี่ไอ้ระหว่างเจ้าเครปีกับเจ้า Nether ผมเพื่อนชอบอะไรมากกว่ากันถ้าเกิดใช้จะถ้าเกิดใช้ปืนฉมวกนะโอเคมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล